โอเคครับพร้อมครับ
พี่ศรีครับพูดถึงวันนี้หน่อยว่าวันนี้เรามายื่นเรื่องต่อปปช เรื่องอะไรบ้างครับพี่
ครับวันนี้องค์การรักชาติรักแผ่นดินนำความ มาร้องต่อปปช.สืบเนื่องเมื่อ การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรเมื่อวันที่สี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ย ก่อนการประชุมครม.เนี่ยสื่อมวลชนได้รายงานกันอย่างกว้างขวางนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีบางท่าน ลงไป จับจ่ายนะฮะซื้อของ ซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของชาวบ้าน ที่มาตั้งบูธขายในบริเวณสถานที่จัดประชุมครม.สัญจร ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปเลือกชมและเลือกซื้อสินค้าหลายอย่างนะครับแต่ปรากฏว่ามี กลุ่มแม่บ้านนะฮะของ ตำบลโนนสังหมู่บ้านโนนสังเนี่ยนะครับ เอาผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งปักเป็นชื่อคุณอุ๊งอิ๊งชินวัตรนะฮะสีชมพูสีบานเย็นสวยงามเลย นะครับเอามาโชว์แล้วก็เอามาขายให้กับท่านนายกในราคา หกพัน บาท ท่านนายกก็ควักเงิน หกพัน บาทนะต่อหน้าประชาชนต่อหน้าสื่อมวลชน ซื้อผ้าไหมมัดหมี่ดังกล่าวไปแล้วก็บอกว่าจะเอาไปฝากคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นหลังจากประชุมครม.เสร็จเนี่ย ก็มีการลงพื้นที่นะไป ตรวจสอบพื้นที่สปก.ร่วมกับรัฐมนตรีเกษตรและก็อีกหลายๆ รัฐมนตรีขณะเดียวกันคุณอุ๊งอิ๊งนะก็ลงไปในพื้นที่ดังกล่าวรอพบนายกด้วย พอพบกันเนี่ยปรากฏว่านายกก็เอาผ้ามัดหมี่ที่ซื้อมา หกพัน บาทเนี่ยมามอบให้คุณอุ๊งอิ๊ง คุณอุ๊งอิ๊งก็รับไปนะฮะต่อหน้าประชาชนและสื่อมวลชนก็เห็นกันชัดเจนนะครับซึ่งเรื่องนี้ ดูเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าในทางกฎหมายแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกระทำได้ เนื่องจากว่าพรบปปช.ปีหกหนึ่งกำหนดไว้ชัดเจนในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ว่า ห้ามพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะให้หรือรับนะฮะ ของชำร่วยของกำนัลหรือของขวัญนะฮะที่มีมูลค่า เป็นไปตามที่ปปช.กำหนดนะฮะซึ่งปปช.ก็ออกประกาศในเรื่องของการรับของขวัญของกำนัล นะฮะ ไม่เกิน สามพัน บาท งั้นเสื้อผ้าที่คุณอุ๊งอิ๊งรับมาจากเอ่อเป็นผ้ามัดหมี่ที่รับมาจากนายกเศรษฐาเนี่ยก็เกินกว่า สามพัน บาทโดยชัดเจนอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกัน ไม่ใช่เฉพาะมีประกาศของปปช.เท่านั้นที่ห้าม มอบของขวัญของชำร่วยกันเกิน สามพัน บาทนะครับระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการมอบหรือให้ของขวัญนะ ปี หกห้า ก็กำหนดไว้ชัดเจนว่าห้ามพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ รับของขวัญซึ่งมีมูลค่านะเกินกว่า สามพัน บาท เรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องเฉพาะการผิดกฎหมายปปชในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประกอบประกาศของปปชในเรื่องของการ ให้หรือการรับของขวัญเท่านั้นนะครับ แต่ยังเข้าข่ายความผิดในเรื่องของจริยธรรมอย่างร้ายแรงด้วยนะครับ เพราะท่านนายกนะ เป็นผู้นำประเทศนะครับ มีนโยบายที่ชัดเจนในเรื่องของ การ ไม่รับ ของชำร่วยของขวัญนะฮะ ให้หน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ยไปรณรงค์กันในเรื่องของ no gift policy นะทุกกระทรวงทบวงกรมก็รณรงค์กันอย่างกว้างขวางว่า no gift policy แต่นายกรัฐมนตรีกลับไปกระทำการในลักษณะของ เอ่อมอบของขวัญให้กับคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและมีตำแหน่งเป็นถึงรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ นะซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ แล้วก็เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายอยู่แล้ว การกระทำดังกล่าวของท่านนายกเนี่ยเป็นการขัดต่อกฎหมายโดยชัดเจน จึงเข้าข่ายการละเมิดหรือฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมชัดเจน ซึ่งก็ระบุว่าว่าห้ามรับห้ามให้ของขวัญ กันนะกับไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชาหรือผู้ใต้บังคับบัญชา เรื่องนี้จึงเป็นสองประเด็นในเรื่องของการกระทำผิดกฎหมาย และในเรื่องของการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรม องค์การรัฐธรรมนูญจึงองค์การต่อ องค์การรักชาติรักแผ่นดินจึงนำความนี้มาร้องต่อปปชให้ดำเนินการไต่สวนและวินิจฉัยที่ว่าพฤติการและการกระทำอย่างนี้เข้าข่ายการฝ่าฝืน มาตรฐานทางจริยธรรม ฝ่าฝืนกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญที่กำหนดเป็นข้อห้ามไว้หรือไม่อย่างไรครับ